สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ ก็ อี พี นี้ ก็คงจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับสำหรับคนที่ ไม่เข้าใจแล้วก็ถอนการติดตาม ถอนการติดตามไปสามร้อยกว่าคน นี่คือกรรมนะครับนะ เนี่ยถ้าเรามองว่าเป็นกรรมนี่คือกรรมของผมนะ นะครับ ถ้าเรามองว่าเป็นกรรม กับคนที่ไม่ถูกใจกับสิ่งที่ผมพูดเมื่อคืนนี้หายไปสามร้อยกว่าคน นี่ก็คือกรรมของผมนะ ที่ผมไปด่าลุงหว่าง จนมีผลไปหาน้องตอง ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือ <coughs> มันเป็นกรรมของเรา เราอาจจะพูดไม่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 โดนใจใคร หรืออาจจะทำในสิ่งที่ขัดใจ เอฟ ซี หลายคน เอฟ ซี สามร้อยกว่าคน ผมคิดว่านี่คือกรรมของผม แต่ผมก็ไม่ได้โกรธคนที่หายไป คนที่ออกไป ถอนการติดตามไปไม่ได้โกรธนะครับท่าน ผมเชื่อว่า <coughs> สักวันหนึ่ง <coughs> คุณจะเข้าใจเอง ถ้าคุณตกอยู่ในฐานะสถานการณ์อย่างผม ได้ลงพื้นที่ได้เข้าไปเห็นในสภาพที่เขาเป็นอยู่ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจนะครับ คนสามร้อยกว่าคน ในวันนี้คุณอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองพวกคุณ เพราะว่าผมยอมรับอยู่แล้ว ผมน้อมรับอยู่แล้วกับการที่ผม เมื่อคืนนี้เนี่ยผมได้พูดได้พูดความจากใจออกไป นะครับ ผมน้อมรับอยู่แล้วว่าผมพูดไปเนี่ย ทัวร์ต้องลงผม คนต้องถอนติดตามผม ผมทำใจไว้แล้วตรงนี้ นะครับ ผมทำใจไว้แล้ว เหมือนตอนนู้นน่ะที่ผมขอโทษยาสมควร ผู้ติดตามหายไปเกือบพันคน ผมก็ทำใจไว้แล้ว นะครับ ผมเป็นคนแรกนะที่ออกมาขอโทษตาชาญยาสมควร ถ้าใครจำความได้ ก็มีการถอนติดตามออกไปเกือบพันคน สุดท้ายทุกวันนี้กลับมา เพราะว่าเข้าใจ ในสิ่งที่มันที่มันเป็น ว่าครอบครัวเขา เขาเป็นแม่กันป้ากับตายายเป็นแม่แม่ลูกกัน สักวันหนึ่งเขาก็ต้องมานั่นกัน ใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ทุกคนก็เข้าใจก็กลับมาติดตามเหมือนเดิม เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ทุกท่าน การที่ผมออกมา พูดถึงน้องตองนะครับ แล้วก็ลุงหว่างเนี่ย ผู้ติดตามก็หายไปประมาณสามร้อยกว่าคน ผมก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคือง เพราะผมคิดว่าสักวันหนึ่งแม่ๆทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ และอย่างลุงหว่างแกก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube ไม่ค่อยได้ได้อะไร ผมบอกตรงนี้เลยว่า สิ่งที่ลุงหว่าง แกโดนทุกวันนี้ก็เป็นกรรมของลุงหว่างเหมือนกัน นะครับ ทุกวันนี้ที่ลุงหว่างโดนก็เป็นกรรมของเขานะ ที่มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีถอย ถอยหาย ออกไปอย่างเงี้ย นั่นก็เป็นกรรมของลุงหว่างเช่นกัน นะครับ ลุงหว่างทุกวันนี้ชีวิตลำบาก นั่นก็เป็นกรรมของลุงหว่าง จากเมื่อก่อนอยู่กับพ่อพระเอกแม่นางเอก ชีวิตดีมีทองใส่มีอะไรใส่ ทุกวันนี้ไม่มีทองใส่ นั่นก็เป็นกรรมของลุงหว่างเหมือนกัน แล้วสิ่งที่ผมพูดเมื่อคืนนี้มันคือปลดพันธนาการที่อยู่ในใจ จริงๆผมไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ ตอนที่ผมก่อนที่จะลงพื้นที่นะครับ กับลุงหว่างเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ผมได้ลงพื้นที่ ผมได้ไปเห็นอะไรบางอย่าง ผมได้ไปทราบข้อมูลอะไรบางอย่าง และผมได้คุยกับชาวบ้านบางคนที่เป็นญาติลุงหว่าง สอบถามการเป็นอยู่การใช้ชีวิต ของน้องตองกับลุงหว่างเป็นยังไง ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันสามคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าลุงหว่างทุกวันนี้ไม่กล้าเจอหน้าชาวบ้าน ไม่กล้าเหมือนใช้ชีวิตโลกส่วนตัวสูงนอกจากมีกระแสดราม่ามากมายจนจนทำให้เข้าหน้าเพื่อนๆยูทูบเบอร์ หลายคนไม่ติดแล้วก็บางทียูทูบเบอร์ก็อยากจะมาถ่ายน้องตองก็ไม่กล้าเข้ามาถ่ายมันทำให้การใช้ชีวิตของลุงหว่างมันเปลี่ยนไป ก็มันคือผลมาจากเราที่เราไปด่าเขาไปฟาดเขาอันนี้ต้องน้อมรับ ผมน้อมรับครับอันนี้ใครจะมองว่าผม เอ่อมาทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมก็ยอมน้อมรับตรงนี้ไปนะครับนะส่วนป้ายานจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็เป็นส่วนของมัน แต่วันนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมมันค้างคาใจผมผมได้เห็นภาพบางภาพผมได้เห็นการเป็นอยู่บาง บางบางวันของเขาเนี่ยผมก็พอทราบมาลุงหว่างจะไปทำงานกับใคร ลุงหว่างจะอยู่กับใครอันนั้นผมไม่ได้มาสนใจผมสนใจหลาน นะครับผมสนใจหลาน ผมก็อยากจะบอกไปแม่สามร้อยกว่าคนที่ออกไปนะครับก็ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไร คนเรานะครับเกิดเป็นเป็นชาวพุทธเกิดเป็นคนพุทธ นะครับเราต้องรู้จักการให้อภัย ผมเคยได้รับโอกาสมาจากพ่อพระเอกแม่นางเอก นะครับและผมเคยได้รับโอกาสมาจาก ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี หลายคนที่ให้โอกาสผม ด้วยการมาสนับสนุนสินค้าผมนี่คือการที่ผมได้โอกาส แต่ลุงน้องตองนะครับ เคยได้โอกาส แต่โอกาสนั้นก็หายไป จนทุกวันนี้น้อง กับพ่อก็ไม่ได้รับไม่ได้รับโอกาสจากใครเลย ผู้ใหญ่ใจดีก็ถอยกันหมดไม่มีการช่วยเหลือมีแค่แสมแพมคนเดียว นะครับ มีแค่แสมแพมคนเดียวเพราะฉะนั้น เอฟ ซี วันนี้นะครับผมขอพูดจากใจไม่ใช่คอนเทนต์ ประกาศตรงนี้เลยว่าไม่ใช่คอนเทนต์ นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า แม่ๆหลายคนก็ไม่ได้ลงพื้นที่ ไม่ได้ไปเห็นความเป็นอยู่ของเขา น้องตองบางวันกินข้าวเหนียวอย่างเดียวนะครับที่ผมทราบข้อมูลมา กินข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำปลาร้าก็มีนะครับก่อนไปโรงเรียน แล้วก็เอาข้าวผัด คือพ่อนะครับ เอาข้าวที่มันเก่าอ่ะเอามาผัดให้ลูกกินไข่ลูกเดียว แต่สามารถผัดข้าวได้จานเบ้อเร่อเลยไข่ฟองสองฟองผัดข้าวจานเบ้อเร่อเลย นะครับ คือคือ มันมัน ถ้าจะมองว่าเป็นกรรมของพ่อแล้วก็คือกรรมนั่นนะครับ แต่วันนี้ แต่มาวันนี้ <coughs> ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายสิครับก็เดี๋ยว อ่า เอาเป็นว่าผมน้อมรับครับ กับคนที่หายไปสามร้อยกว่าคนผมน้อมรับครับ แล้ววันนี้ผมก็จะเดินทางไปกกอกเอาสิ่งของใช้จำเป็น เดี๋ยวก็จะแวะซื้อขนมซื้ออะไรไปให้น้องให้น้องตองนะครับ ผมได้คุยกับลูกสาวผมเมื่อคืนนี้ว่าน้องเจอพัฒน์จำน้องตองได้ไหมจำพี่ตองได้ไหมเนี่ยป๊าป๊าอยากได้เสื้อผ้าหนูอะรองเท้าหนูอะเอามาให้น้องตองได้ไหมเอามาเอามาให้พี่ตองได้ไหมเชอพัฒน์บอกจำได้ป๊าได้ดิป๊าเอามาเลยเอาไปเลยหนูใส่ไม่ได้เสื้อผ้าเชอพัฒน์เยอะมากๆรองเท้าเยอะมากๆก็เลยคุยกับเชอพัฒน์เมื่อคืนเชอพัฒน์บอกโอเคป๊าเดี๋ยวป๊ากลับมาป๊าค่อยเอาไปให้เขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็นี่คือเราโฟกัสไปที่น้องส่วนพ่อก็ปล่อยเป็นปล่อยไปตามเวรตามกรรมผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้ เอฟ ซี ให้อภัยตะวางลุงวางนะครับผมไม่ได้มาพูดให้ เอฟ ซี เข้าใจลุงวางแต่ผมมาพูดให้ เอฟ ซี เข้าใจน้องตองมันมีผลการที่ผมไปฟาดเขาไปด่าเขาอันนี้ต้องน้อมรับเลยต้องพูดตรงๆ เอฟ ซี หลายคนไม่ทราบหรอกว่ามันมีผลอะไรไม่เกี่ยวกับนาทีไม่เกี่ยวกับนาทีหลายคนอาจจะมองอย่างนั้นมันเกี่ยวตัวลุงวางเองลุงวางตอนมีเงินก็พยองพองขนอะไรก็แล้วแต่ เอฟ ซี แต่แต่แต่ผมเนี่ยมันได้ปลดผลพันธนาการในใจของผมออกไปหมดแล้วนะครับก็ฝากถึงแม่ๆสามร้อยคนที่ที่ถอนการติดตามไปก็หวังว่าสักวันหนึ่งพวกท่านคงจะเข้าใจนะครับเราเป็นคนพุทธเราอยู่กับปัจจุบันเราไม่ได้อยู่กับอดีตนะครับปัจจุบันอะไรที่ผมทำและผมมีความสุขผมทำอย่างวันนี้ผมมีความสุขที่ผมจะซื้อของไปให้น้องตองผมกล้าพูดเต็มปากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนปล่อยวางอยู่กับปัจจุบันนะครับผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้ เอฟ ซี เห็นใจลุงวางแต่ผมส่วนตัวผมเองผมเห็นใจหลานและหลานก็รุ่นราวคราวเดียวกับลูกผมนะครับก็คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับก็คงเดี๋ยวอาบน้ำเดินทางนะครับ เอฟ ซี ไปทำภารกิจอะไรหลายอย่างโอเคครับหวังว่าแม่ๆทุกคนคงเข้าใจผมนะครับ